สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอมันพับปุ๊บอ่ะมันพับไม่สุดก็คือกระจกมองด้านซ้ายที่เป็นฮอนมันยังไม่ดีพอ ถ้าเปรียบเทียบกับพวก Mazda อะไรก็ตามที่เขาใช้ให้เครื่องเสียงบอสอย่างเงี้ยโอ้ประหยัดน้ำมันในช่วง 20-21 กิโลเมตรนี่คือมากที่สุดในตอนที่เราทำโพลในตอนนั้นนะครับ ก็ฝากว่าทุกคนที่กำลังเล็งรถที่ประหยัดน้ำมันอยู่
ถ้าหากใครนะคะที่ขับ hrv เหมือนเราแล้วก็เจอปัญหานี้เนาะก็ลองมาแชร์ใต้คลิปให้เราก็สวัสดีนะคะ FC แฟนๆเจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนทุกท่านนะคะวันนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะวันนี้เราใส่เสื้อทีมชาติไทย2คนนะคะเดี๋ยวเราจะไปเชียร์ทีมชาติไทยกับเวียดนามเย็นนี้นะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเราก็ขอแวบมานิดนึงนะคะเพื่อที่จะมาคุยกับ FC ทุกท่านนะคะก็วันนี้นะคะเราก็เลยมี5สิ่งนะคะที่อยากให้คนที่จะซื้อ Honda hrv นะคะควรรู้นะคะจากประสบการณ์โดยตรงนะคะของผู้ใช้แล้วก็ผู้ซื้อนะคะในระยะทาง 20,000 กิโลที่ผ่านมานะคะก็มาเข้าหัวข้อแรกเลยค่ะข้อแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของปัญหากระจกมอง ด้านข้างซ้ายของเรานะคะคือมันมีปัญหาว่าคือมันพับไม่สุดนะคะคือมันไม่สุดยังไงคะคุณเจ๋ง
ตอนที่เราลงรถ ปึ๊บ ไม่ปิดเลย ปิดนิดเดียว ปิดนิดเดียว กระจกมันจะพับออโต้อยู่แล้วเนาะหรือว่าเราจะกดล็อกรถก็ตามกระจกมันก็จะพับออโต้พอมันพับปุ๊บอ่ะมันพับไม่สุดก็คือกระจกมองด้านซ้ายที่เป็น Honda Lane Watch ตรงเนี้ยมันพับไม่สุดนะครับซึ่งมันจะเกิดก็ต่อเมื่อเวลาเราไปจอดกลางแดดจอดที่ร้อนๆเหมือน part มันขยายตัวครับทำให้ไอตัวมอเตอร์หรือตัวเฟืองข้างในมันเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ไม่ดีมันติดนะซึ่งมันเป็นปัญหาของ
ค่ะ
Honda hrv เนี่ยคือของเราเป็นล็อตแรกๆนะเราได้ Honda hrv ตัวเนี้ยตั้งแต่เดือนไหน
พฤศจิกายน
โอเค
เป็นคันที่2ของศูนย์
โอเคก็คือจองพฤศจิกานั่นแหละแล้วก็ได้รถมาขับตอนธันวาโดยประมาณ ก็ใช้มาปุ๊บเห็นเพื่อนๆในกลุ่มก่อนในกลุ่ม Honda hrv ก่อนเขาบอกว่าเขามีปัญหาติดเหมือนกันซึ่งตอนแรกเราก็ติดเหมือนกันนะแต่เราคิดว่ามันเป็นบางครั้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปศึกษาในกลุ่ม Honda hrv เขาบอกว่ามันติดในตอนที่มันจอดกลางแดดร้อนๆซึ่งเราก็ไปจอดกลางแดดร้อนๆจริงๆ
ใช่
แล้วก็ถ่ายคลิปมาด้วยประมาณ 2-3 คลิปที่ถ่ายมา นี่ครับที่ศูนย์ Honda วันนี้เลย แต่ตอนนี้เราไปเคลมที่ศูนย์นะศูนย์บอกว่าต้องจับสัญญาณไฟฟ้าให้มันเข้ามอเตอร์หรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าเงี้ยตอนนี้ไปศูนย์ประมาณ3ครั้งนั่นแหละยังไม่ได้เคลมเลยเพราะว่าพอเราไปที่ศูนย์ปุ๊บเกิดฝนตกมันไปจอดกลางแดดไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นน่ะไอ้บานกระจกมันก็พับปกติมันก็เลยจับไฟจับอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่ามีเพื่อนในกลุ่มนะครับบางคนเขาไป ที่ศูนย์ครั้งเดียวเขาก็สามารถเปลี่ยนเคลมได้ อันนี้เดี๋ยวรอลุ้นเป็นให้กำลังใจกันแล้วกันว่าเราจะได้เคลมไอ้กระจกตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าล็อตหลังจากล็อตตอนเดือนธันวาพฤศจิกาที่เราได้รถมาเนี่ยเป็นของล็อตของอีกปีนึงก็คือปี 2022 เนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนอื่นเป็นหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นก็ลองพูดคุยกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผมเรื่องที่2
เรื่องที่2นะคะสำหรับเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็ส่วนตัวเนี่ยก่อนหน้านี้เนาะถ้าหากใครที่ติดตามเราจากช่อง YouTube เนาะจะเห็นว่าเราเคยใช้ไอตัว City 2012 ไอ2010 เนาะซึ่งไอเครื่องเสียง City 2010 ของเราซึ่งเป็นรุ่นท็อปเนาะคือมันดีมากคือเพื่อนคนไหนที่ขึ้นรถมาก็จะชมก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมเครื่องเสียงดีเอาไปเปลี่ยนมาเลยจริงๆไม่ใช่นะคะ แต่ว่าถ้ามาเทียบกับไอเจ้า hrv รุ่นนี้นะคะ EL เนาะของเรา EL เนาะตอนที่ซื้อมาใหม่ๆอะค่ะมันจะมี feeling อะในการของเครื่องเสียงแบบเอ๊ะมันแปลกๆมันพูดง่ายๆคือมันไม่เพราะเท่าของ City ที่เราขับมาค่ะคราวนี้คุณเจ๋งทำยังไงคะ
ก็จริงๆก่อนต้องบอกกันว่าเครื่องเสียงเนี่ยตั้งแต่รุ่น E EL RS เนี่ยเหมือนกัน เพราะว่าเราไปลองขับของรุ่น RS แล้วก็ลองเปิดเครื่องเสียงละเสียงมันจะออกเหมือนกันถามว่าจริงๆแล้วเสียงมันไม่แน่นต้องพูดอย่างนี้เสียงมันดูมีมิติแหละก็คือรุ่น RS ก็จะดูมีมิติมากขึ้นเพราะว่ามีลำโพงถึง8ตัว แต่ว่ามันไม่แน่นเสียงมันเหมือนเบสมันไม่แน่นแต่ว่าจะพูดว่าไงเลยก็คือถ้าเพื่อนคนไหนชอบฟังเพลงในรถเวลาขับรถชอบฟังเพลงเป็นชีวิตจิตใจเลยก็คือจะรู้เลยว่าเครื่องเสียงเนี่ยมันยังไม่ดีพอถ้าเปรียบเทียบกับพวก Mazda อะไรก็ตามที่เขาใช้ให้เครื่องเสียงบอสอย่างเงี้ยโอ้อันนั้นมันดีกว่าอยู่แล้วแน่นอนแต่ถ้าเรากลับไปเปรียบเทียบกับที่คุณก้อยบอกเมื่อกี้ตัว City ปี 2010 อ่ะก็คือเนี่ยรุ่นท็อปอ่ะเครื่องเสียงมันดีกว่าตัวที่เขาให้มามากมากจนแบบว่ามันรู้สึกอ่ะมันรู้สึกอ่ะมันรู้สึกเลย
รุ่นท็อปต้องรุ่นท็อปด้วยนะ ก็ไอเรื่องเครื่องเสียงนี่นะคะก็อาจจะบางท่านเนาะที่ใช้
เออ อืม อืม
hrv รุ่นเดียวกับเรานะคะอาจจะฟังแล้วอาจจะไม่ได้ติดขัดอะไรเนาะแต่ว่าเราต้องขอบอกเพิ่มเติมนิดนึงว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในรถ
อืม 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 ฟังเพลงในรถตลอดนะ ขับรถซะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ใช่ชอบเที่ยวชอบเนี้ยมันก็เลยจะต้องใช้มันก็จะมีเสียงเพลงเปิดเครื่องเสียงเนี่ยตลอดเวลาในชีวิตประจำวันของเราค่ะ
ขับรถไปเที่ยว อืม อืม อ่า วิธีเปลี่ยนที่จะพูดก็คือไปเปลี่ยนเครื่องเสียงแน่นอนสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงในรถเนี่ยยังไงคุณต้องไปเปลี่ยนเครื่องเสียงแน่นอนแต่ว่าจะเปลี่ยนยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรเปลี่ยนจากที่ไหนก็แล้วแต่เนาะแต่ของเราเนี่ยไปเปลี่ยนกับ Rocket Sound ไปเลยอันนี้เราไม่ได้โปรโมทให้เขานะแต่เราแค่ไปเปลี่ยนกับเขาจริงๆเฉยๆก็ตก อยู่ที่ประมาณราคา 27,000 บาท เครื่องเสียงนะคือเครื่องเสียงในที่นี้คือเปลี่ยนเฉพาะลำโพงแล้วก็แดมประตูทั้ง4บานนะแต่ไอตัวเครื่องเสียงที่เป็นหน้าจอที่เขาให้มาเป็นตู้ไมโครเวฟเนี่ยก็คือยังเป็นเหมือนเดิมยังเป็นเครื่องเสียงตัวนี้เครื่องเดิมเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแค่เฉพาะตัวลำโพงเนี่ยก็คือเสียงดีขึ้นมาคือดีใครๆก็ชมใช่ไหม
ใช่ก็คือพูดง่ายๆคือไม่ใช่ว่าเราสองคนเท่านั้นนะคะที่บอกว่าที่เครื่องเสียงที่เราเปลี่ยนมามันดีก็คือมันจะมีแบบเพื่อนเราเนาะที่ขึ้นรถมากับเราเขาก็เฮ้ยมันตึบตึบตึบดีดีชอบชอบอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
อืม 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 เสียงมันแน่นขึ้นมันแน่นดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับก็สำหรับใครที่ชอบฟังเพลงก็ต้องบอกกันเลยถ้าซื้อ Honda hrv นี่คุณเปลี่ยนเครื่องเสียงแน่นอนครับผม
ข้อที่3นะคะที่เรา list ไว้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ ซึ่งเจ้า hrv ตัวนี้นะคะ ตอนที่เราอ่านไปของตัวนี้นะคะ ทางศูนย์ Honda เนาะเขาบอกไว้ที่ 25.6 กิโลเอ้ย25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ แต่ actual จริงแล้วได้เท่าไหร่คะ
ก็ตอนที่เราขับตอนนี้เราจะขับได้อยู่ในช่วงประมาณ 20 ถึง 21 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งที่ต้องมาคุยให้เพื่อนๆฟังเพราะว่าเคยมีคนมาคอมเมนต์ว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อรถประเภทพวกอีโก้คาร์ที่ราคาถูกกว่านี้เขาก็ขับได้ประมาณ 17 ถึง 19 กิโลเมตรต่อลิตรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องมาถ่วงดุลน้ำหนักแล้วว่าในราคาที่แตะล้านเราขับได้ประมาณ 20 กิโลเมตรถึง 21 กิโลเมตรเนี่ยกับเทียบกับอีโก้คาร์ที่อยู่ที่ประมาณ5 ถึง 7 แสนโดยประมาณเนี่ยก็ประหยัดน้ำมันประมาณนี้เรามี weight น้ำหนักเราชอบรุ่นไหนเราชอบประมาณไหนเรามีงบประมาณไหนก็อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาแต่ว่าเราไม่ได้คิดไปเองคนเดียวผมก็เลยไปถามในกลุ่มของ Honda hrv นี่แหละเพื่อนๆทุกคนก็ในกลุ่มที่เห็นก็มาช่วยกันตอบได้ดีมากทุกคนนะครับไม่ใช่ทุกคนเราต้องบอกว่าจำนวนหนึ่ง180 กว่าคนเนี่ยโหวตกันอยู่ที่เขาใช้น้ำมันอยู่ที่ 20 ถึง 21 กิโลเมตรต่อลิตรก็เหมือนตรงกับที่เราใช้นะแล้วก็จะมีคนที่ใช้ได้เยอะกว่าเราก็มีอาจจะเป็น 22 ถึง 23 กิโลเมตรก็มีแต่ว่ามันจะเป็นจำนวนลดหลั่นกันไปแต่ว่าถ้าดูจากค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยที่ขับได้ประหยัดน้ำมันในช่วง 20 ถึง 21 กิโลเมตรนี่คือมากที่สุดในตอนที่เราทำโพลในตอนนั้นนะครับก็ฝากว่าทุกคนที่กำลังเล็งรถที่ประหยัดน้ำมันอยู่อย่างเช่น Honda hrv เนี่ยของจริงเขาบอกของสเปคเขาบอก 25 กว่าแต่พอขับได้จริง 20 ถึง 21 กิโลเมตรเนี่ยคุณพอใจหรือเปล่าอันนี้ฝากเป็นที่ตัดสินใจของทุกคนนะครับผม
ค่ะ ก็สำหรับข้อที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการนั่งคือเวลาเราฝั่งคนขับเนาะเวลาเรานั่งขับรถนานๆนะคะ มันจะมีความรู้สึกว่าเราปวดตรงสะโพกนะคะ ซึ่งคนเจ๋งมองว่ายังไงบ้างคะ
ก็กำลังจะบอกก่อนว่าเป็นเฉพาะตรงที่เรานั่งเนาะตรงที่เรานั่งขับแต่ว่าตำแหน่งอื่นๆน่ะเขาเป็นผู้โดยสารก็จะนั่งเปลี่ยนท่า
ปรับเปลี่ยนได้หลาย
อิริยาบถ
อิริยาบถใช่
ก็จะไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แต่ว่าคนที่นั่งขับเนี่ยอาจจะเป็นสรีระของผมด้วยก็ได้คือน้ำหนักอาจจะ85น้ำหนักผมนะ 85แล้วก็อาจจะตัวใหญ่หน่อยเพราะฉะนั้นน่ะไอตัวรองรับของเบาะครับมันจะเป็นด้านหน้าที่มันรองรับ
อืม
นี่นะครับเพื่อนๆลองดูเชฟของเบาะนะครับก็คือ มันจะลาดจากด้านหน้าลงมานะครับแล้วก็มาลงตรงตูดที่เรานั่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ น้ำหนักมันก็เลยมากด ตรงนี้เยอะ ทำให้เราปวดสะโพกปวดตูดได้นะครับผม ตรงขาของเราเนี่ยมันจะสูงขึ้นแบบนี้แต่พอตอนที่ไหลมาตรงตูดอ่ะมันจะต่ำลงอย่างเงี้ยพอมันต่ำลงปุ๊บอะน้ำหนักเวลากดทับมันก็เลยเหมือนกดทับมาตรงสะโพกตรงตูดเราซะมากเพราะฉะนั้นน่ะเวลาขับรถนานๆหลังจากขับกลับมาเสร็จปุ๊บเหมือนกับมานอนพักอะไรเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันเจ็บตรงสะโพกเจ็บตรงตูดมากเลยเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราแก้ไขก็คือเราไปทำอะไร
ซื้อเบาะ
ซื้อเบาะรองนั่งของเก้าอี้มานะครับก็คือส่วนวิธีแก้นะครับเราก็ ซื้อเบาะรองนั่งเก้าอี้นะครับมาเสริม ให้ตรงนี้ นูนสูงขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่า น้ำหนักที่กดลงตรงนี้ก็จะมีส่วนรับน้ำหนักที่เป็นนุ่มๆอยู่ ก็จะช่วยได้แต่ว่า พอเราเสริมเบาะอย่างนี้ปุ๊บคนที่สูงนะครับ ก็หัวก็จะติดตรงนี้ นะครับผมมาลองตรงที่ฝั่งคนขับ แต่พอลองปุ๊บข้อเสียของมันก็คือ หัวของเราเนี่ยก็จะใกล้ๆกับเพดานตรงนี้ คือต้องบอกกันว่าไอ้รถ Honda hrv เนี่ยอาจจะไม่รองรับคนตัวสูงเท่าไหร่เนาะทั้งเฉพาะด้านหลังที่เราเคยรีวิวไปแล้ว ตรงส่วนตรงกลางอ่ะถ้าสมมติใครที่ความสูงประมาณ 180 ขึ้นไปนี่หัวติดแน่นอนส่วนฝั่งคนขับก็เหมือนกัน ฝั่งคนขับนี่ก็คือถ้าสมมุติลมประมาณ 170 หรือ 180 ยังได้อยู่ แต่ถ้ามาลองเบาะนั่งอย่างผมคนที่ความสูง 180 อาจจะหัวติดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สูงก็พิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับผม
ค่ะก็แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ ที่ใส่หรือที่เก็บสัมภาระนะคะมันค่อนข้างจะน้อยเนาะค่ะคุณเจ๋งว่าไง
ก็ที่เก็บสัมภาระต้องบอกกันเลยว่าใครเป็นคนชอบขนของหรือเปล่าเนี่ยอย่างเราไปเที่ยวเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะไปเที่ยวกัน2คนนะถ้า2คนเนี่ยจะพอประมาณแล้วก็คือใส่ได้ตามปกติ แต่ถ้าไป4คนขึ้นไป แล้วมีกีตาร์มีกองคางฮองมีอะไรอีกเนี่ยจะเริ่มลำบากแล้วต้องบอกกันว่ากีตาร์ของผมเนี่ยเอาใส่ตรงด้านหลังเนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะมันใส่ไม่ได้นะคือต้องวางขวางให้ตัวหัวของกีตาร์มาพาดกับตรงเบาะหลังมันถึงจะได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนชอบขนอะไรเงี้ยขนของนะแล้วก็ไปเที่ยวกันเยอะประมาณ4คน5คนอย่างเงี้ยก็ต้องเรื่องพิจารณาเรื่องสัมภาระมันจะเก็บของได้น้อย ถ้าเทียบกับ ไอ้โตโยต้าเนาะโตโยต้าคอร์สนะโคล่าคอร์สอะไรเงี้ยก็ถ้าเทียบกันเลยก็คือ Honda hrv เนี่ยก็จะเก็บสัมภาระได้น้อยกว่า ถึงแม้ด้านหลังจะพับเบาะเป็นแนวทอโหมดได้ก็ตามนะครับ เรามองถึงเวลาเราไปเที่ยวกัน 4 คนอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากหน่อยนะอย่างไรก็ตามนะครับไอ้5ข้อเนี่ยที่เราสรุปมาเนี่ยจากที่ผมกับคุณก้อยเนี่ยขับมากันประมาณเกือบ 20,000 โล แล้วก็ขับมาได้ประมาณเกือบ 7 เดือนนะก็คือจะพบ ลักษณะของอาการอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วมันมีปัญหาจริงๆแค่ไอ้เรื่องพับกระจกเนี่ยข้อ1ข้อเดียวที่เราตั้ง ที่บอกไปตอนต้นนะแต่ว่าไอ้ข้ออื่นมันเป็นเหมือนกับว่ารสนิยมของเราด้วยโดยเฉพาะเรื่องเครื่องเสียง
ลักษณะการใช้งาน
เรื่องเครื่องเสียงอย่างเรื่องนั่งปวดตูดเนี้ยอาจจะเป็นสรีระด้วย หรือว่าอย่างอื่นก็ตามนะเวลาขับรถอาจจะเหยียบแรงก็ตามทำให้ประหยัดน้ำมันได้น้อยอะไรเงี้ยก็นานาจิตตังกันไป แต่ว่าเรามีคลิปอย่างอื่นด้วยนะเราทำคลิปนี้เป็นคลิปที่เล่าประสบการณ์แต่ว่าคลิปตั้งแต่คลิปอะไรบ้างรีวิวรถ
อืม
แล้วก็ขับลองขับแต่ละโหมดประหยัดน้ำมันหรือเปล่าค่าอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่แล้วก็โหมดความปลอดภัยพวก Honda Sensing ต่างๆอันเนี้ยเราทำมาหมดแล้วนะครับก็ยังไงฝากไปติดตามคลิปพวกนั้นด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เราซื้อ Honda hrv ตัวเนี้ยซื้อเพราะอะไรครับคุณก้อยลองพูดให้ฟังหน่อยครับผม
ซื้อเพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วอยากได้ Honda hrv แล้วก็เขาเรียกว่าเป็น เป็นแฟน
แฟนคลับ
ของ Honda อยู่แล้วนะคะด้วยไม่ว่าจะเรื่องของการดีไซน์หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็คือชอบแบรนด์ Honda อยู่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็อย่างที่คุณเจ๋งบอกไปนะคะ จริงๆแล้ว Honda hrv ตัวนี้นะคะ มันมีข้อดีเยอะมากนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำคลิปไปแล้วอย่างที่บอกไปเหมือนกันเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้เราก็แค่เอาประสบการณ์นะคะ ที่เราเคยเจอมาเรามาแชร์ให้ฟังเนาะก็คือเชื่อค่ะว่าสิ่งของหรืออะไรก็ตามในชีวิตเรานะคะ มันไม่มีอะไรที่ดีไปหมด 100%เนาะมันก็ต้องมีในส่วนที่มันไม่ถูกใจเราหรือคนใช้งานหรืออาจจะแบบนานาจิตตังแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะก็ยังไงก็ขอฝากคลิปวันนี้ไว้ด้วยนะคะ
ก็ยังไงฝากติดตามเราสองคนกันด้วย เจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปดูฟุตบอลกันแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ